ภาพตัว CBG เนี่ยต้องบอกว่า ภาพระยะสั้นกับระยะกลางเรามองว่ามันยังเห็นความท้าทายอยู่ระดับหนึ่งภาพคล้ายๆกันนะครับประเด็นเรื่องตัวต้นทุนเนี่ยก็ได้ประโยชน์คล้ายๆกันแหละว่าต้นทุนก๊าซธรรมชาติปรับตัวลงมาธุรกิจในประเทศเนี่ยตัว Energy Drink M150 เนี่ยยังไงก็ยังเป็นผู้นำนะครับแล้ว Market Share ก็เริ่มไม่ได้เสียแล้วค่อยๆได้ Market Share มากขึ้นนะครับ ครับ
CBG กับ OSP มีมุมมองอย่างไรต่อ
ครับ
CBG และ OSP แล้วท้ายสุดเนี่ยชอบใครมากกว่ากัน เชิญครับคุณบอส
ครับต้องบอกว่าตัวภาพ CBG OSP นะครับเริ่มที่ตัว CBG ก่อนละกัน ภาพตัว CBG เนี่ยต้องบอกว่า ภาพระยะสั้นกับระยะกลางเรามองว่ามันยังเห็นความท้าทายอยู่ระดับหนึ่งเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ประเด็นกดดันเขาหลักๆเนี่ยมันคือเรื่องแค่ต้นทุนอย่างเดียวนะครับ ต้นทุนน้ำตาลต้นทุนกระป๋องปรับเพิ่มขึ้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยโอเค ราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยหลักๆจะมาจากตัวต้นทุนที่มันกดดันน้อยลงนะครับราคาหุ้นก็เห็นการแรลลี่ขึ้นมาแต่ว่าถ้าเรามอง looking forward ไปเนี่ยหลังจากที่ราคาตอบรับประเด็นพวกนี้แล้วเนี่ยอนาคตที่จะเติบโตได้ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องกลับมาดูว่าตัวยอดขายกับตัวการขยายไปต่างประเทศของเขาเนี่ยทำได้มีโอกาสเติบโตได้แค่ไหนนะครับแต่ว่าเรามองว่าภาพระยะสั้นกับระยะกลางในปีนี้กับปีสักครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรามองว่า ธุรกิจในแง่ของการเติบโตในประเทศเนี่ยมันยังดูค่อนข้าง challenge อยู่เพราะว่าต้องบอกว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับตัวEnergy Drink อีกขาหนึ่งตัวธุรกิจ Energy Drink ในต่างประเทศของตัวคาราบาวเองเนี่ย ภาพธุรกิจในจีนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขามีการเปลี่ยน business model เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเม็ดเงินที่จะเข้ามาตัว CBG เป็นกอบเป็นกำเนี่ยในจีนเนี่ยมันเลยหายไป รวมถึงตัว CLMV นะครับที่การแข่งขันก็มากขึ้นด้วยเนี่ยเราก็เลยมองว่า catalyst ตัวคาราบาวภาพสั้นๆเนี่ยอาจจะยังไม่เด่นมากตัว CJ เองที่จะเข้าตลาดก็มีการเลื่อนออกไปนะครับเพราะฉะนั้น
เลื่อน ครับ
ใช่ครับเท่าที่ได้ยินล่าสุดเนี่ยก็มีการเลื่อนออกมาเพราะฉะนั้น catalyst ในส่วนของปีนี้รวมถึงตัวสักครึ่งปีแรกปีหน้าเนี่ยมันก็เลยยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนอกจากเรื่องของตัวต้นทุนที่มันปรับตัวลงมา ครับ ทีนี้กระทบมาในแง่ของตัว OSP นะครับ
นิดนึงครับนิดนึง
ตัว OSP เนี่ยครับ
นิดนึงครับคุณบอส UOB แนะนำซื้อหรือแค่ถือ
ครับ
CBG ครับคุณบอสครับ
ครับถ้าเป็นตัว CBG เนี่ยเราแนะนำถือนะครับราคาเป้าหมาย70 บาทครับ
นะถือนะครับเป้าปลายปี 70 บาท ขยับมาต่อที่ OSP โอสถสภาครับมีมุมมองยังไงบ้างครับคุณบอส
ครับถ้าตัว OSP เนี่ยเรามองอาจจะบวกมากกว่าตัวคาราบาวนะครับเนื่องจากว่าโอเคภาพคล้ายๆกันนะครับประเด็นเรื่องตัวต้นทุนเนี่ยก็ได้ประโยชน์คล้ายๆกันแหละว่าต้นทุนก๊าซธรรมชาติปรับตัวลงมานะครับในส่วนตัว OSP นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของตัวธุรกิจที่เป็น top line เขาเนี่ยโอเคถ้าเราไปดู Functional Drink เนี่ยอาจจะโดดเด่นน้อยลงนะครับแต่ว่าธุรกิจในประเทศเนี่ยตัว Energy Drink M150 เนี่ยยังไงก็ยังเป็นผู้นำนะครับแล้ว Market Share ก็เริ่มไม่ได้เสียแล้วค่อยๆได้ Market Share มากขึ้นนะครับขณะที่ตัวธุรกิจต่างประเทศเนี่ยก็ยังเห็นการ ค่อยๆฟื้นตัวมากขึ้นค่อยๆเป็นผู้บุกเบิกในประเทศใหม่ๆนะครับรวมถึงตัว ธุรกิจตัว OSP เองเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นการทำ M&A deal เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่า ด้วยปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองเทียบกับตัวคาราบาวเนี่ยก็น่าจะเห็นการ ฟื้นตัวหรือว่า มีสีสันในการเล่นในตัวหุ้นเนี่ยที่มากกว่าถ้าเราเทียบกับคาราบาวในภาพของปีนี้ครับ
ครับฟังดูแล้วชอบ OSP มากกว่าคาราบาวนะครับคุณบอส
ครับ ใช่ครับ
นะ UOB แนะนำซื้อหรือแค่ถือ OSP ครับ
เรายังแนะนำซื้อตัว OSP นะครับราคาเป้าหมายปลายปีเนี่ยเราให้ไว้อยู่ที่33บาทครับ
แนะนำซื้อ OSP แนะนำซื้อ OSP เป้าปลายปี 33 นะชอบ
ครับ
OSP มากกว่าคาราบาวชอบลิโพ มากกว่ากระทิงแดง ประมาณนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับโปร8เดือน8ครับท่านที่สนใจครับ อยากจะเสริมปูพื้นสำหรับท่านนักลงทุนมือใหม่ครับย้ำเลยนะท่านนักลงทุนมือใหม่ท่านนักลงทุนที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ แนะนำครับ Money Plus Online 001 Basic Technical โดยท่านอาจารย์เปรมสุขชลทานวานิช Money Plus Online คอร์ส001 ราคาพิเศษโปรโมชั่น8เดือน8นะครับ สมัครราคาพิเศษ Money Plus Online 001 ได้รับสิทธิพิเศษหรือแถม นะครับเข้าไปเรียนใน Money Plus Online 004 เนื้อหาเนี่ยแมทมากมันเป็นหลักการกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ จะมีความรู้ทางด้านเทคนิคสำหรับคนเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะ Trend Following อ่ะเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะอันเนี้ยอยู่ใน Money Plus Online 004 แถมให้ด้วย สนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอนะเรียนผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด1ปี 1ปีนะครับนะเชิญได้เลยครับสแกน QR Code หน้าจอแล้วก็ตามด้วยหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ นะสนใจก็เชิญได้เลย